อีเศษเบียดกู
อีซ่าตกใจหมดเลยอีห่า
Last player standing.
เลือดกู โลมาก
One enemy remaining.
มึงอยู่นี่อยู่อยู่นี่อยู่บีเดินมาละ
มึง
Feeling safe.
Multiple enemies A. Concussing it. And the enemy was punished.
อุ้ยไอบีดร้อยยี่สิบนะ
Bye.
โอเค
อุ้ยอุ้ย
Recovering it.
ข้างหลังข้างหลัง
One enemy remaining.
ต่อไปตาย
Spike down A.
อุ้ยมันเอาร้อยนัดมาเก็บ
This thing? Settled. Reloading.
อุ้ยยิวลองนั่นแหละ
Got to target a star.
Last player
โอ้ยเฮีย
standing.
เข้ากลาง
One enemy remaining. Spike down mid.
โอ้ยเด็ดเท่
One enemy remaining.
Joke's over! You're dead!
อยู่ตรงนู้นเหรอ
เฮียบัตรไม่ได้เล่น เหรอ
Last player standing.
นี่แน่
บัตรเป็นตัวสม
เอาคนได้ตี
อยู่กับกูสองตัว
Phoenix kill.
จบ อย่างนี้ก็
โอ้ย
อำลาแล้วบาย
มึงจะเอาลูกตาฟักออกมาล้างน้ำล้างตีนขายสัตว์
Enemy remaining.
โอ้มึงกูหนีไม่ทันกูโดนตันมาเหลือตันเดียวนะ
Over here. Don't
สวย
เห็นแล้ว
You try to be a hero.
เนี่ย
อุ้ย
ฮิตหมดระวังนะ
I'll handle this.
One enemy remaining.
โนเวอะไรของมึง
Out of charges.
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ย
เหมือนกัน
ของกูไม่เงียบ โอ้
Spike down A. One enemy remaining.
Here.
อุ้ย
วิ่งไปเอละวิ่งไปเอ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
One enemy remaining.
อยู่กลางกับเอ
อืม
โอ้
One enemy remaining.
อยู่กู
โอเค
Spike down B. One enemy remaining. Last player standing.
อยู่ตามมุมเลยอะ
Spike planted.
อยู่ข้างบนระวังเลยนะข้างบนเสกข้างบนพูดผิด
Last player standing.
ระวังกลาง สวย
อีเจได้แต่มา
One enemy remaining.
Plant spike.
เสกอยู่ตรงกลางระวังนะทยา มันปิดประตูละ
โซว่ามีโซว่า
ตัวว่าตายแล้ว
เข้าได้
Cutting their vision.
อยู่ข้างในอยู่ข้าง
Spike down.
เลือดกูเหลือสี่สิบเอ็ดมึงมันอยู่ตรงนั้นแหละได้ยินเสียง
Out of charge.
One enemy remaining.
อุ้ย
เสร็จอยู่
อุ้ย กูยิงมันก่อนนะน่ะ
Stealing sight.
อุ้ย ข้างล่างเทดดี้ข้างล่าง
โอ้โหไอ้ยอนแปดสิบ หน้าต่างนะหน้าต่างนะ
One enemy remaining.
มีคนข้างหลัง
Spike down B.
อะไรไปไหน
ตกใจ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 
อยู่โน่นเสร็จอ่ะ ยิงสิ
ไปอยู่กับเสกไปอยู่กับเสก
Last player standing.
สวย
I don't die so easily.
Blocking sight.
Cutting their vision.
ไม่น่าระวังนะ
มันมีตัวหนึ่งเขา เฮ้ยแพ้ไอ้เหี้ยแพ้ได้ไงเฮ้ย มึงมันมีพลังฮึดนะมึงระวังนะ
อุ้ย
Feeling sight.
ขึ้นนี่ไปแล้ว อะไร
Reloading.
แกนี่มาเหมือนเดิมตรงกลาง
Watch out! Shot one.
ว้าว
Take this!
โอ้ย
อุ้ย
Almost out.
เจ็ดสิบหก
Take this!
แต่เอาเลือดกูไป
Out of charges. End of story.
อะไรของมึงมึงปวดหัว
กูเยอะว่ะ
Spike down B.
มึงสไปอยู่นี่
เฮ้ยอยู่ข้างบนสามตัวเลย
Hi! Shocking! Shocking!
One enemy remaining.
Gonna. Eliminate.
กูโดนดูดกูโดนดูด
Reloading. Wall raised.
Hawk out. Blinded.
มึงแอตตายี่สิบสามเอ่มเจ็ดห้าห้าโลละมันจะเข้ากลาง
Scanning ahead.
Barrier created.
There they are.
อยู่ตรงนั้นระวัง
อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
One enemy remaining.
เซตอยู่นู่นเลย
Out of my way.
เห็นเห็นละเห็นละ
เดน่ายิงอยู่แต่ยิงไม่โดน
มึงจะเอ่มอันนี้จะลงแล้วนะระวังนะอยู่บนหัวอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่หลัง
อยู่บนหัวเขาเดี๋ยวเรามันลงมาอยู่บนหัวเขาเลยอยู่บนหัวเขา
สวยมึงเก็บโอเปอเรเตอร์ก็ได้นะ
Get it.
Cutting their vision.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้ เจ็ดอยู่ตรงกลาง market เลย
เหี้ย
มีสามตัว ลอง
Still in sight.
โอ้ย
ตากู
บินเจ็ดเจ็ดละอยู่ตรงกลาง
Embarrassing.
จอยอ่ะเห็นปะ
พี่ใหม่ฮิวเขาหน่อย
อี คิว จอยมี
I'll handle this. I'm back. Miss me? Time to jump. I'll handle this. I'm back. Looking for me?
เงียบอ่ะน่าจะไปบีนะอยู่กลางอยู่กลาง
Over here.
ตายแล้ว
Die.
โอ้
Spike down A.
ตอนเดียว
Spike planted.
Portal closed.
Enemy A.
Cutting through.
นี่นะข้างหลัง
Dead.
One enemy remaining.
Three. Good try,
โอ้ยเฮีย
idiot. I'm back.
อืม
Yeah.
พอแล้วตัวเดียวพอ
อุ้ย ข้างๆไอ้สัตว์
I'm right here.
ได้ตัวเดียวเอาพอแล้ว
Three.
บินโดน ต้องให้เห็นกูคนเดียว
อืม เข้าใจ
สวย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  เขาเอาร้อยนัดกูด้วย
One enemy remaining.
Pathetic. Still in sight. Still in sight.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย defuse ให้จบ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 เลยให้จบเลย นั่นแหละ
Expect that to work.
มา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  กัดโซว่า โซว่าอยู่มุม
Cutting their vision.
เอ้าติดตัวไว้อยู่ข้างหลัง อุ้ยเข้าหัวเศษร้อยสี่สี่ไอ้สัตว์ เทดดี้มีเศษนะ
อืมอืมอืม
ถือร้อยนัดอยู่
Spike planted. One enemy remaining.
สวยอยู่
defuse เลย defuse เลย defuse เลย
defuse เลย defuse เลย
เทดดี้มึงช่วยมันดู
เออดูอยู่
Last player standing.
อยู่ข้างหลังกู
อืม
จะเสร็จแล้ว
ใจมึงได้สัตว์
ก็ได้ยินเสียงแม่งวิ่งมา
One enemy remaining.
อุ้ยเหี้ยเอ้ยสรุป
The hunt begins.
ได้สองตัว
The Hurt Begin เหรอ The Hurt Begin วิ
Still in sight. Still in sight.
One enemy remaining. Spike planted.
วางเอ
Defuse เลยกูกูดักให้ มันอยู่ตรงนี้
Satchel out.
อาจจะไปอยู่ข้างบน
กูเห็นมันอยู่ข้างในอ่ะ กูได้ยินเสียงมันอยู่ข้างใน ในประตูวาร์ปอ่ะ
กูไม่กลัวอะไรมึงไม่ต้องส่งอะไรมาหากูหรอก